เจ็บท้อง เออ ยายเสา <laughs> ข้อไก่คักๆ เนี่ยนะ
แม่น่าเกลียดอยาก อ้วกก็ซึมออก
ทำไมฉันไม่ไปหรอก
นั่นน่ะ เอายาหยอดตามาล้างเลย
บาปกับบาปเด้อ
เจ๊วัน
เดี๋ยวฉันกลับไปอยู่ไอ้ทองเลย เดี๋ยวจะให้ทองพูด
เรื่องแสงสว่างทางเจ้าของเนาะ
เต็มเลยนะ
สวัสดีค่ะ ที่มารับชมบ้านป้าเปาอ้วนนะคะ
สวัสดีจ้า
สาว
ขออนุญาต
ไม่รอพี่
กินส้มตำกันนะคะ
พี่ขอรัฐบาลไม่ได้
วันหยุด
นานๆ สังสรรค์กับเพื่อนสักทีนึง
มาได้ทุกวันอาทิตย์
โอ้ยยกเสือนะ เป็นอะไรวะ
ตรงนี้แหละยายสาว เจ้ากินข้าวก่อน
แซ่บมาเด้อ มากินนำกัน
ฮะ
สังสรรค์วันหยุด
มาเอาอะไรมาเมา กินข้าว
มันยังไม่ถึง
ฝนตกไหมคะ
ขออ้วน
เจวัน
กินแค่นี้แหละเรียนจอย
ฝนตกเมื่อวานนี้จ้า อากาศ
เอา โอ้โห พี่เอ เยี่ยม
เดี๋ยวพี่ก็จะทำมั่ง เดี๋ยวพี่จะผอม
พี่เอ น้ำอะไร
เดี๋ยวพี่ก็
ไป
ก็อยากเป็นคนแหละเนาะ
ไป
โอ้ย ยาหยอดตาไป
ก็ไปเลย
เออว่ะ ใส่ยาหยอดตา หยอดตาไปหายเคือง
โอ้ย ร้อนขนาดนี้คนไม่ไปหรอกนะ ร้อนขนาดนี้คนไม่ไปหรอก
อะไรนะ
โอ้ ยังอยู่ นานๆ สังสรรค์กับเพื่อนสักทีนึง
มาได้ทุกวันอาทิตย์
ขี่รถ
โอ้ย เย็นปวดแขว
ปวดแขว
เออ
ได้หลอดไง
ยังไม่ถึงตรงนั้น สงสัยจะได้หามไปซะละมั้ง
กูว่าไม่ถึง 5 นาทีที่ขึ้นรถไอ้สาม
บาปเด้จ๋า
ไม่บาปหรอก
มดมันขึ้นในโต๊ะที่ไหนมันก็
อะไรร้อนเหรอ
ใกล้ๆ ก็ไม่ได้ไป ไกลๆ จะได้ไปมันก็คงบุญหลายแล้วแหละ
เดี๋ยวมากินส้มตำ
ไอ้สาเอางี้นะ
ตำส้ม
โอ้ 100
ตำส้มกับยายสาวเด้อ แกงขี้เหล็กพร้อม แซ่บๆ ยายสาว แก้เผ็ดน้ำโคก
บาปเด้จ๋า
ไม่บาปหรอก
มดมันขึ้นในโต๊ะที่ไหนมันก็เจ็บท้อง เออ ยายเสา แล้วไข่ปอกมะม่วงอะนะ กินได้ไหมน่ะ
เปรี้ยว
โอ้ย เออ เราต้องพิมพ์อีกไหมเนี่ย
เช้ากระจก เช้ากระจกกับแบบนี้ รักมากนะคำนี้
โอ้ยยายเสาก่อน แล้วไข่ปอกมะม่วงอะนะ กินได้ไหมน่ะ
เปรี้ยว
โอ้ย
เจอบ้านเสือด้วยและกันจบสวัสดี ไม่ดูมาดูหรอก
งานอยากกินข้าว อยากกินข้าว กินแล้วมันอืดดีขึ้น
ตำบักหุ่งกับอันแกงขี้เหล็ก แซ่บ
น้องจ้า
กินไปกินมามันเลอะออกบกอีกแล้วท้อง
บกอีกแล้ว
น้ำใจดี
ๆ มาไหว้วัดเทพธานีเถอะ
ส่งให้ยายเสาได้มีกำลังใจ ขาตั้งมัน
ถ้าพี่
วันหยุดกันนะคะ มากินส้มตำกันค่ะ
กินแล้ว
กำลังรับชม คุณสุพรชัยกำลังรับชม
หอมจน หอมจน
ไม่ปิดตาจ้ะ
ปิดตา
เต้นทิพย์
เต้นตรงนี้ เต้นอะไรดีวะ
โอ้ย จิบ น้องยายเสา
ร้อนมากเลย ก็เลยจะกระดองแก
กำลังรับชม
อู้ ร้อนมากเลย ร้อน ร้อนเหมือนเมื่อวานเลยนะ
เรืองแสงสว่างทางเจ้าของเนาะ
เต็มเลยนะ
สวัสดีค่ะ ที่มารับชมบ้านป้าเบาอ้วนนะคะ
4G ก็ 4G เถอะ ไม่วิ่งไม่วิ่งเนี่ย
ตาหวานได้
ว่าใคร
น่ารัก ไป
ก็อยากเป็นคนแหละเนาะ
ไป
โอ้ย อย่าตาไป
ออกไปเลย
เออว่ะ แต่ยายอย่าตา อย่าตาไปหายเคือง
หลับตาดู
หยอดตา หยอดตา ยาหยอดตาอยู่ตู้นะ
เอามาหยอดให้
เนาะ
ยาได้หยอดตึกจะเที่ย
ไม่เรากินนี่ด้วยนะ
มันกินตำส้ม หรือกินแกงขี้เหล็กด้วย
นี่
นางแบบ
สวัสดีค่ะมากินส้มตำกันนะคะ
ตัวการ์ตูน
ไม่หมดเวลาแล้วมั้งเนาะ
หาไปเรื่อย กินไปกินมาเผ็ดเด้อเดี๋ยวว่า
ก็วางไว้นะนะอยาก
อีติ๋มมึงชมทำไมมึงไม่ คอมเมนต์มา
กินก็
กดไหลย้อน
ไม่เรากิน อันนี้ด้วยนะ
มันกินตำส้ม
โอ้ยน่าจะมาเตาในกด
เอ้ยกินแกงขี้เหล็กด้วยโอ้เลอดีแท้ๆ
เอาเปิดเด็ก
มันไม่เออหรอกถ้ากิน
กินน้ำเปล่า
เรืองแสงสว่างทางเจ้าของ
รถเต็มเลยน่ะ
เนาะ
สวัสดีค่ะที่มารับชมบ้านป้าเปาอ้วนนะคะ
นี่นะแต่ว่า
งาอยากกินข้าวไปกินข้าวก่อนกินน้ำมันอืดดีขึ้น
เบื่อมากเอา อะไร
กินไก่ค่ะ
ฮะ อะไร
กินส้มตำกับไก่ทอด
เวียนหัวแล้วอ้วกเลย
ไปต่อสู่เนาะจ้า
แม่ยังแกะ
ไม่มีหรอกมันอายุน้อย
ยัง
กินข้าวกลางวันจ้า น้ำย่ายเสา
ร้อนอ่ะ
กระดา ร้อนมากเลย เลยกระดาษแก
กำลังรับชม
อู้ร้อนมากเลยร้อนร้อนเหมือนเมื่อวานเลยนะ
วันนี้กะว่าจะมาเก็บกระถินนะเพื่อนๆตอนนี้ไม่ได้กระถินแล้ว มองไม่เห็นต้นแล้วตอนนี้
ก็ได้ โอ้ยเอี่ยมเลยบัดนี้พี่น้อง
อ่ะ
นี่แหละกินน้ำอารมณ์ลงไปมันเป็นสี่ละเอี่ยม
ใช่เกินกินแล้วโอ้
กินส้มตำกับไก่นะท้องคนอยู่
อ้าวมันก็อย่างนั้นแหละ บ้านเรามันฝุ่นเยอะ
มันฝุ่นหรืออะไร
แสดงเป็นผู้ชายเนาะ น่าจะดีเนาะ
เออเนี่ยอันนี้น่ากลัวจัด
เมื่อคืนเมื่อวานกันเย็น
โค้งไก่ค่ะ
ขอบคุณเจวันมากๆขอบคุณ
กินกับส้มตำ
เออเห็นอยู่นี่ก็เข้าใจว่า
โอ้ย หยุดคุยกันเลย
บ้างสุพรชัย
แล้วตกฝน
ขอบคุณมากๆจ้าที่มาเป็นแรงใจให้กำลังใจให้ดีๆจ้า
อยู่นี่ฟ้าครึ้มแล้วเด็ก รอ
ดูภาพเจ้าของนะ เมาเต้น ในคลิปเนาะก็
ร้อน
น่าสงสาร
โอ้ย หยุดคุยกันเลย
บ้างยายก็เลยกินน้ำโคกน้ำก้น เมาแล้วติครับ คือได้
มาเอาอะไรมาเมากินข้าว มันยังไม่ถึงอีกรถทำอะไร
กิ๊บเก่าแล้วไหม
รถจอดเหรอ
เออจิตเก่าเราไม่ซื้อดอกลา
ทำไมก็จอดอ่ะ
สงวนพุทธโคตรกำลังรับชม เจ็บท้อง เออ ยายเสาสารสมเพศเจ้าของเนาะ
ให้ตรงไหน
กินไปได้ยังไง
นี่ก็ฝนตก
วันนั้นกินนั่นนะ กินเหล้าโทนั่นน่ะ
ไปต่อสู่เนาะจ้า
ไม่มีหรอก